สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะวาดเจ้าตัวส้วมสุดโหดกันนะครับ อือหือก็คือเจ้าตัว Juggernaut Astro Toilet นั่นเองนะครับ โอ้โห ก็เป็นไอตัวส้วมที่สามารถสู้กับ Titan ที วี Man จน Titan ที วี Man นี่สะบักสะบอมเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาวาดกันเลยดีกว่าครับ โดยการวาดทรงกลมขึ้นเป็นโครงหัวนะครับ มีเส้นตรงเป็นเส้น balance นะครับ แนวนอนคือเส้นตานะครับ นี่ แล้วก็วาดตาแหลมๆก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นี่มันถือว่าโหดมากเลยนะครับทำซะ Titan ที วี Man ของผมเวอร์ชันล่าสุดนี่ไปไม่เป็นเลย <laughs> โอ้โห สงสัยต้องไปเตรียมอัปเกรดร่างใหม่แล้วนะ เพื่อจะมาสู้กับเจ้าตัวนี้นะแม่งโหดจริงครับเนี่ย มาถึงก็วาดปากนะปากก็เป็นกลมๆเงี้ยเหมือนกับเอ่อ เหมือนกับหน้ากากสวมออกซิเจนนะครับเนี่ย เนี่ยมีครอบปากไว้เลยครับ เนี่ยโหดมากเจ้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะทรงพลังนะครับ ถือว่าเป็นตัวตึงเลยดีกว่าครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะหนีไปแล้วที่ไหนได้มันเข้ามาพุ่งชนแล้วเล่นซะโอ้โห Titan ที วี Man ของผมนี่ถึงขนาดขโมยอาวุธมันแล้วก็มาสู้ยังสู้ไม่ได้เลยนะโอ้โห กลายเป็น Titan ที วี Man นี่กลายเป็นกากเลยนะโอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Juggernaut Astro Toilet นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆทรงหมวกกันน็อกนะครับนี่มี อ่านี่เหมือนกับเป็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย กลมๆตรงเนี้ยแล้วก็มีหมวกกันน็อกปิดมา นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับเส้น balance ลากขึ้นไปเพื่อจะได้กำหนดทรงหมวกกันน็อกให้มันสมดุลกันซ้ายขวานะครับเนี่ยแบบนี้ครับ นี่หมวกผมอาจจะเบี้ยวไปเล็กน้อยนะช่างมันนะ <laughs> บอกให้ว่าสมดุลแต่หมวกผมเสือกเบี้ยวนะครับเออช่างมันครับนี่ เราสามารถจะไปแก้ไขตอนตัดเส้นได้นะครับตอนนี้ก็คือขึ้นโค้งลวกๆไปก่อนนะครับเออสายลวกไม่มีคณามืออยู่แล้วนะครับแล้วก็วาดเขาไปครับ นี่เขาแหลมๆนะครับมีสามเขาเลยครับนี่เติมไป นี่ตั้งแหลมๆอย่างเงี้ยขีดไปเลยครับ นะฮะไม่ยาก อ่าสวย โอ้โห บอกเลยตัวนี้นี่มีสามเขาก็น่าจะบ่งบอกถึงว่าเป็นสุนัขสามหัวนะสุนัขเฝ้านรกนะ ก็พูดง่ายคือไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นส้วมนรกนะ <laughs> ว่าเสร็จแล้วเราก็มาวาดโถส้วมกันนะ ส้วมชักโครกแต่ส้วมชักโครกอันนี้นี่มันติดตั้งแล้วเหมือนจานบินเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นช่วงคอนะ นี่แล้วเรามาล่างโครงก่อนดีกว่าครับนี่โครงมันจะคล้ายๆแบบจานบินเลยอ่ะ เนี่ย ส้วมมันเป็นจานบินนะนี่ อ่าแล้วก็ลากไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่า เป็นความหนาของจานบินนะ อาจจะเบี้ยวๆไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะ <laughs> นี่คือการล่างโครงนะครับ การวาดลูกๆคือการสเก็ตโครงล่างนะนี่ผมก็กดลงมาหน่อยนึงเนี่ย อ่าเนี่ยให้มันขึ้นรูปให้ได้ก่อนนะการขึ้นรูปของผมมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะ มันก็เป็นประมาณนี้แหละเพราะว่ามันเป็นสัดส่วนที่มันไม่ใช่ปกตินะมันเป็นสัดส่วนของส้วมนะ <laughs> มันไม่ใช่สัดส่วนแบบอนาโตมีเป็นคนนะมันก็เลยประมาณอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยวาดเป็นชั้นๆอ่ะลองวาดดูก่อนนะ ประมาณนี้มั้งเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยขึ้นโครงมาเป็นโถส้วมเป็นชักโครก เนี่ย ประมาณนี้แหละรูปร่างมัน อ่าแล้วเรามาวาดแขน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแขนท่อนบนนะ อืม แล้วก็วาดแขนท่อนล่าง เนี่ยต้องระวังมุมด้วยนะเพราะเพราะว่าเพราะว่าผมนี่มันจะตกขอบแล้ว เออบิดมาหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวผมให้แขนข้างนี้เป็นปืนแกลลิงเลยอ่ะ นี่ <laughs> เพราะไหนๆนี่ผมว่านี่ผมก็วาดไม่ค่อยเหมือนอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนี่อยากจะใส่อะไรก็ใส่เลยได้เลยนะครับตามจินตนาการของตัวเองเลยนะ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมก็จะอ้างอิงจากตัวต้นฉบับนะอีกที่เหลือคือมั่วนะ <laughs> เอ๊ะหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อิงต้นฉบับนะแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมมั่วเองเนี่ยแหละ <laughs> ถึงจะถูกต้องนะ <laughs> นี่แหละครับสายลวก อ่าอันนี้ก็จะเป็นมืออีกข้างหนึ่งนะจะเป็นแบบกำลังยิงปืนแอสโทนะ ปืนเลเซอร์ปืนแกมมาคืออะไรสักอย่างครับเออแต่มันชื่อว่า Juggernaut Astro นะ อ่านี่ Juggernaut นี่ภาษาเยอรมันนี่มันแปลว่าเป็นผู้นำนะไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นระดับบอสเลยนะบอสบอสนะ <laughs> ไอพวกบอสนะ เออรอว่าเมื่อไหร่มันจะติดคุกติดกี่ปีนะเนี่ย มันโหดมากเลยอะทำไททันทีแมนของผมนี่ล้าวฉานเลยอะ อ่าไอตรงนี้นี่เหมือนเป็นเป็นเกราะนะ โค้งออกมาหน่อยนึง อ่า นี่ประมาณนี้นะครับมันเหมือนเป็นแท่งๆโค้งๆอ่า ตรงขอบขอบจานบินนะ แต่จานบินผมอาจจะเบี้ยวเบี้ยวเอียงเอียงนะไม่เป็นไรนะเพื่อนๆให้ดูเป็นลักษณะเป็นโค้งนะโค้งแบบครึ่งวงกลมนะเนี่ยพยายามดูให้ออกนะ ส่วนตรงนี้มันก็เหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเสาค้ำอ่ะ หรือเป็นเกราะ เนี่ย นี่ลากมาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยประมาณเนี้ย ดูเหลี่ยมมุมด้วยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย ไอ้ตรงเสาค้ำหรือไอ้แท่งอะไรยื่นๆตรงนี้เนี่ยมันจะอ่าเลี้ยวตาม ขอบจานบินนะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆทรงสามเหลี่ยมนะ ลากไปเอาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเนี่ย มันจะดูมีมิติขึ้นมานิดนึงผมอาจจะเบี้ยวบ้างอะไรบ้างช่างมันนะแต่เพื่อนๆต้องลากให้มันตรงนะ <laughs> เนี่ย เนี่ย มีหลายมุมนะครับเนี่ย ขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วก็สุดที่ตรงนี้ มันเหมือนเป็นตะแกรงอ่ะเออ อาจจะเป็นเกราะด้วยก็ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้โคตรเฟี้ยว เนี่ยลากๆไปครับมีให้เลียดมุมอ่านี่สวย เนี่ยมันก็จะดูเหมือนเป็นเกราะเนี่ยพยายามลากตรงนี้ให้มันครึ่งวงกลมโค้งๆสวยๆนะเนี่ยพอดีผมสเก็ตแล้วมันแบบ เออมันอาจจะแบบโค้งไม่ค่อยดี <laughs> เนี่ยมันก็สายลวกก็แบบเนี้ยแหละ เราสามารถอ่าแต่งเส้นได้นะนี่เขาเรียกว่าการแต่งเส้นหรือเกลาเส้นนะ ลองเกาๆดูนะเออ ถึงจะไม่คันแต่เราต้องเกานะ <laughs> เออ ถ้าเราไม่เกานี่เราก็จะไม่ถูกที่คันนะเราพยายามเกาให้ถูกที่คันนะแล้วเส้นก็จะเนี้ยบลงขึ้นนิดนึงที่สำคัญเวลาเราตัดเส้นเราจะได้ดูออกนะ ต่อไปนี่ผมก็จะมาวาดตรงนี้ครับตรงนี้มันจะติดแบบปืนกระสุน missile มั้งอันเล็กๆอ่าอาวุธมันค่อนข้างจะจัดจ้านมากเลยตัวนี้ นี่ ขีดเป็นช่องๆแล้วก็มีรูปล่อยจรวด missile ครับใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่นะ <laughs> นี่กลมๆ ใส่ไปเลยครับหกรู อือหือเดือดมาก นี่ไม่ใช่ลูกเต๋านะ <laughs> เพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นลูกเต๋านะแต่จริงๆนี่คือจรวดนะเว้ยนี่แล้วนี่คือฝาครอบปิดชักโครกนะ อยู่ด้านหลังอ่านี่สมบูรณ์ นี่มันไม่ใช่จานบินนะแต่มันเป็นมันนั่งอยู่บนอ่ามันนั่งอยู่บนโถส้วมชักโครกนะ นี่อันนี้คือด้านหลังชักโครก อ่า จะวาดเป็นแบบไหนดีวะ เอ่อ มันมันไม่ได้ตรงนี้ ขีดขึ้นมางี้ดีกว่านี่อย่างงี้ ให้มันเท่าๆกันสองด้านนะครับปึ๊บ อ่า เลื่อนมานิดนึง อ่า ตรงนี้แล้วกัน ขีดมาเป็นมุม โอเค ผมสับสนนิดหน่อยนะรู้สึกจะดูเบี้ยวไปหน่อยวะ <laughs> เออช่างมันเฟี้ยวเออเฟี้ยวได้ก็พอละ จัดไป เอ๊ประมาณนี้แหละ มันกำลังแอคท่านะ นี่เป็นท่าที่กำลังจะขยี้ไททันทีวีแมนเลยนะ นี่อยู่ข้างๆกันเลย อ่า นี่ก็จะเป็นการเดินลายนะครับ นี่พยายามวาดให้โค้งนะ นี่โค้งให้โค้ง โค้งให้ดีกว่านี้นะ <laughs> โค้งแบบขนานกันนะนี่ โอ้โห <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าโค้งแบบโคตรช่วยนะเนี่ย มันเบี้ยวไปตรงกลางเลยเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อย่า อย่าทำตามผมนะ อย่าเอาผมเป็นแบบอย่างนะเนี่ย มันเบี้ยวซะจนดูดิ <laughs> แต่เพื่อนๆก็ให้รู้กันนะว่าผมเนี่ยมันมันนั่งไม่ถนัดนะ ฉะนั้นการลากของผมเนี่ยประสิทธิภาพนี่ลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ช่างมันครับ อันนี้เราก็มาขยับลงมาหน่อยนึง เนี่ยผมไม่อยากให้มันชนมืออ่ะ เออ แม่มันกะลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่า อืม นี่มันติด ผมไม่อยากให้มันวาดแล้วทับกันนะ เนี่ยย้ายลงมานิดนึง ไอ้ตรงนี้คือปากกระบอกปืนแอสโตนะครับ อ่า มีเส้นตรงกลางเป็นเส้น balance นะ เราจะได้วาดซ้ายขาซ้ายขวาได้สมดุลนะ สมดุลที่สุดนะ เออ นี่วาดให้มันกลมๆนะ โคตรกลม อ่า เดี๋ยวผมจะมาร่าง ปากกระบอกปืนก่อน อ่า มาตรง อันนี้ อันนี้เป็นฐานมัน แล้วเดี๋ยวก็ อันนี้เป็นฐานมันนะ เออมันจะพอไหมวะเนี่ย ผมอาจจะวาดแล้วไม่สามารถปืนกระบอกนี้ ผมอาจจะวาดแล้วมันมันมันไม่ใหญ่นะ เพราะว่ามันมันติดมือ <laughs> ติดมือของไททันทีวีแมน <laughs> นี่ครับการประหยัดกระดาษมันก็ต้องแบบ แหม ขอขอที่อยู่เบียดเบียดกันหน่อยวะ อ่า อันนี้ผมก็จะวาดมาปักต่อนะ ปักต่อปักเสียบ เออเป็นสายระยงระยาง อ่า นี่ นี่ จริงๆนะผมมันจะต้องวาดไอ้ปืนเนี้ย เพราะปืนนี้นี่เดี๋ยวจะถูกไอ้ไททันทีวีแมนแย่งไปนะ แต่ผมวาดสองตัวนี่ปืนแม่งไม่เหมือนกันว่ะ <laughs> ก็เนี่ยแหละครับ การที่ไม่มี model sheet นะ หรือแบบแบบแปลนในการวาดนะ ฉะนั้นวาดแต่ละครั้งนี่ทุกครั้งที่วาดจะไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> อันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นแบบเขาจะเรียกว่าอะไรเดียมันเป็น ปากกระบอกปืนแบบ แบบอ้าอ้าแขนออกมา เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนแขนอ้ามานะ อันนี้เดี๋ยวผมวาดกลมๆก่อน เนี่ยเป็นปากกระบอกปืนใหญ่ๆ พยายามโค้งนะนี่เห็นหลายเส้นจริงๆแล้วผมแค่โค้งสองวงนะเนี่ย อืมนี่พยายามโค้งให้มากที่สุดนะครับนี่โค้งให้มันสวยๆเลยโค้งแบบไม่ต้องใช้วงเวียนนะใช้มือเราลากสดเลยครับนี่ค่อยๆแต่งไปนะเดี๋ยวมันก็กลมของมันเองนะ <laughs> นี่เห็นไหมผมลากไปมันก็ดูแล้วกลมนะเออ พอจะกลม อ่าเติม detail ไปนี่เริ่มเหมือนปากกระบอกปืนละ แล้วก็เติมฐานไอ้ตรงนี้มันจะเหมือนกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เป็นปลายที่มันออกมาเตรียมจะชาร์จยิงนะ นี่ ก็จะลักษณะเงี้ยมีเหลี่ยมมุมนิดหน่อยเป็นเหมือนเป็นขาตั้งอ่ะ เออเปิดเป็นขาตั้งยิง ปุ๊บแล้วก็มีสาย อ่า เสียบเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้ครับปึ๊บ นี่ ประมาณนี้ใส่ใส่ไป อันนี้ก็ยืดมาแล้วก็เสียบตรงนี้อ่า <laughs> เป็นไงเล่า เนี่ยผมก็รู้รู้จักกลไกของปืนแอสโตนะนี่มันต้องเสียบสายตรงนี้เสียบตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็เสียบข้างหลังนี่อืมหืมแค่นี้การใช้งานก็ปกติแล้วฮะ <laughs> แล้วก็เติมแท่นชาร์จอ่าจะเรียกว่าอะไรเดียขาตั้งแท่นชาร์จช่างมันครับ จัดไปให้นี่เป็นเหลี่ยมมุม โอเค เนี่ย ที่ผมไม่ค่อยสนใจเพราะว่าการวาดครั้งแรกมันก็แบบนี้นะครับ <laughs> ไอตัวแรกครั้งแรกนี่ เอ่อขอให้มันคล้ายก็พอแล้วนะไม่ต้องไปเหมือนมันมากนะเพราะว่ามันไม่มีวันเหมือนอยู่แล้วนะนี่ผมปลงไปแล้วนะว่าวาดแล้วไม่เหมือนนะมันก็ไม่เหมือนอยู่แล้ว <laughs> นี่ไม่ต้องใส่ใจเนี่ยลองวาดดูครับลองขึ้นรูปดูอ่าเอาไว้มีโอกาสวาดซ้ำอย่างเงี้ยเราจะวาดดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วว่ายิ่งวาดคล้ายไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งเหมือนของมันเองนะเออแรกๆมันอาจจะไม่เหมือนหรอกช่างมัน ไม่ต้องใส่ใจนะคนเรามันต้องหาข้อผิดพลาดนะพอเราหาข้อผิดพลาดแล้วเราแก้ไขข้อผิดพลาดมันก็จะยิ่งดีขึ้นนะมันจะมีการพัฒนามากขึ้นนะอันนี้นี่ก็คือผมวาดเพื่อให้เห็นข้อผิดพลาดนะ ก็ซึ่งก็ทั้งตัวเลยนะผิดพลาดหมดเลย <laughs> แต่ก็ต้องดันทุลังวาดให้สำเร็จนะเออเราจะได้เจอข้อผิดพลาดแล้วไปแก้ไขในตัวถัดๆไปนะครับ นี่ตัวถัดๆไปนี่หมายถึงหมายถึงตัวเดิมซ้ำนะไม่ใช่ตัวใหม่นะตัวใหม่ก็ผิดพลาดใหม่นะ <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็น ปืนที่ติดอยู่ตรงนี้นะอ่าหามุมดีๆครับวาดวาดเป็นเหลี่ยมๆก่อนแล้วก็เติมปืนไปลำกล้องปืนไอ้นี้ เนี่ย แต่พอมันมาติดตรงนี้นี่เหมือนไอ้จ้อนฉี่เลยวะ <laughs> นี่มันจงใจออกแบบเป็นอย่างนี้หรอเนี่ยเนี่ย โคตรเหมือนเลย โอเค ตรงนี้ก็เป็นฐานนะ ฐานของชักโครก เอ่อ ก็ขีดๆไปนะเนี่ยอย่างเงี้ย หักมุมนิดๆหน่อยๆนะ เพื่อความเฟี้ยวนะครับ อืม ประมาณเนี้ย โอเค ดูเป็นฐานแล้ว เติม เติม detail ข้างในหน่อยๆนึง ให้รู้ว่าเวลา เวลาไอหัวมันแพ้มันจะได้มุดลงรูตรงนี้ นี่ เติมตรงนี้ให้ยาวขึ้นหน่อยนึง โอเค ประมาณเนี้ย มีธงมีฐาน มีข้างในอะไร โอ้โห กลไกเรียบร้อย สวยงามครับ แต่ <laughs> จริงๆคืออะไรผมก็ไม่รู้นะ ขีดๆไปเนี่ยเป็นแท่งๆอ่ะ อ่ามาวาดแขนอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวผมมาวาดแขนตรงนี้ก่อน อ่า เดินลายครับ เดินลาย เอ่อ แบบ แบบเอาท่อนเหล็กมาประกอบกัน อย่างเงี้ย มั้งนะ เนี่ย สองแท่ง สามแท่ง ลากยาวหน่อยนึง อ่า ให้มันเชื่อมตรงนี้ อารมณ์เหมือนเป็นเกาะแขนด้วยอ่ะ อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้ เป็นแท่งๆ ปึ๊บ อีกแท่งหนึ่ง ตรงกลาง แล้วก็เชื่อม ปึ๊ก อ่า ให้มันดูเหมือนกับ เหมือนกับมีอะไรยุบยุบยุบยับนะครับ เป็นเหล็กเชื่อม นี่ มันจะได้ดูแขนดูเป็นกลไก อ่า เป็นหุ่นยนต์นะครับ นี่ เติมเกราะ ประมาณนี้มั้งเนี่ย ใส่ไป เป็นหัวไหล่นะ เชื่อม เชื่อมตรงแขน ค่อยๆเติมไปนะครับ นี่ เติมผิดเติมถูกก็ช่างหัวมันนะ <laughs> นี่ ทำการออก อ่า เชื่อม อันนี้ก็คือตัวต่อที่ต่อเชื่อมเป็น เป็นเกาะไหล่นะ นี่ เชื่อมเป็นฐานมัน อ่า ค่อยๆขีดไปนะ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นเกาะไหล่เลยนะ อ๋อ นี่วาดให้มันเป้งๆเลยนี่ เนี่ย มันมีเกาะไหล่ด้วย ทำให้ยิงไม่เข้าหัวมันนะ นี่ เสริมฐาน โอ้โห โคตรแข็งแกร่ง นี่ ประมาณนี้แหละ โอเค นี่ แล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็ผมจะให้มันเป็นปืนแกลลิงไปเลยครับ อ่าฮะ อ่า โค้งๆนี่ ปืนแกลลิงแบบเบลเลอร์เลยครับ งานนี้นี่ ไททันทีวีแมนนี่ไม่ได้พุนเพราะเพราะในเรื่องชนนะนี่ใช้ปืนแกลลิงนะครับ ติดอาวุธครบ full burst เลยนะ นี่มันจะพังเพราะเวอร์ชันสกายเนี่ยแหละ ติดไปครับ ทำมุมหน่อยนึงแบบนี้ แม่เสียดายครับ มันมันจะล้นกรอบเนี่ยวาดยากมาก ประมาณนี้แล้วกันมั่วๆไปนะครับนี่มันมันสุดละ มีเกาะกันเอาไว้นะครับไม่ให้ไม่ให้มือข้างนี้ถูกทำลาย เติมเดินลายไปครับ นี่เสริมไปครับความเกาะความแข็งแกร่ง เดินลาย โชว์ อันนี้ก็ใส่นงใส่น็อตก็มั่วๆไปนะครับอยากให้มันเป็นลายไงก็ก็จัดได้เลยนะนี่ก็ลายมั่ว นี่คือเส้น balance นะครับลองกะดูมันเบี้ยวบอกมันถ้าทางจะเบี้ยวเยอะนะเดี๋ยวค่อยไปแต่งใหม่ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆ อ่าเติมปืน Gatling นี่ประมาณนี้ครับ อ่าหัวเดียวไม่ได้นะมีต้องมีหลายหัวนี่ นี่นี่นี่คือปลายกระบอกปืนนะไม่ใช่ไม่ใช่บุหรี่ <laughs> ที่ปลายกระบอกปืนนะนี่มันจะมีรัวๆเลยติดหลายอันนะ นี่ คล้ายๆเหมือนมีมีเทียนไขอยู่รอบแท่นเค้กนะ นี่โอ้โห โคตรอลังการนี่แค่นี้ก็โคตรเท่ครับทรงพลังสุดๆครับ
Juggernaut Astro Toilet เดือดดาลด้วยแสงสีส้ม orange โปะ red ทับเสริมความดิบเถื่อน โจมตีไททันทีวีแมนจนแตก หมาไม่รับซ่อม เฮ้ย หมอไม่รับซ่อมละเลง moss green สาดเข้าไปเลย ไม่สวยก็ช่างมันเตอะเกลี่ยให้เม็ดสีไม่แตกปลาย สู้กับไททันทีวีแมนได้อย่างห้าวหาญใช้ Silver Grey กระแทกอัดเข้าไป ไม่ต้องยั้งมือ ลงสีดำให้เกิดมิติแห่งความเฟี้ยว แต่อย่าระบายเยอะ เดี๋ยวน้องจะตุยตามไททันทีวีแมนไป โอ้โหทำไมมันดุจังวะ